สวัสดีสมาชิกของเบนซ์บ้าบอลด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าผลงานในกลุ่มครอบครัวของเรานะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ2วันที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการบาสชุดโครงการบอลนะครับหรือจะเดี่ยวบาสเดี่ยวบอลนะครับจัดให้ทั้งหมดนะครับในกลุ่มครอบครัวต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะหวานฉ่ำกันเลยเหลือเกินนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มครอบครัวของเราไปที่หน้าช่องได้เลยนะครับอยู่ด้านใต้โปรไฟล์2วันมาแล้วนะครับแบบอิ่มๆแบบนี้เลยนะครับเมื่อวานนี้ชุดโครงการ6และชุดโครงการ8ลืมเลยนะครับและวันนี้จัดให้อีกที่ชุดโครงการ5นะครับแล้วก็คิดดูแล้วกันนะอยากเข้ามารับเอาหรือเปล่านะครับก็เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายอยากตามมาก็ไปที่หน้าช่องนะครับในวันนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาจัดตัวเดี่ยวให้ที่หน้าช่องกันหน่อยดีกว่านะครับจะเป็นทางฝั่งของลาลิก้าสเปนนะครับที่ผมเห็นอยู่1คู่เลยน่าสนใจในวันนี้เลยนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคิโรนานะครับสิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้นะครับต้องบอกเลยว่า เป็นการขับเคี่ยวแย่งชิงอันดับ1นะครับในวันนี้นะทางฝั่งของ เรอัลมาดริดเนี่ยผลงาน5นัดหลังสุดของเขานะครับชนะไปได้3นะครับแล้วก็แพ้2ส่วนทางฝั่งของคิโรนานะครับมีสะดุดแพ้มา1นัดนะครับแต่ยังมองว่าขุมกำลังของคิโรนาน่าจะต้านทางด้านของเรอัลมาดริดอยู่แล้ว rate ที่เขาเปิดออกมาในวันนี้นะครับจะเป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับเปิด rate มาให้ที่125นะครับค่อนข้างที่จะแพงไปเลยนะครับและเป็น rate ที่ผมเลือกที่จะสวนอยู่แล้วด้วยนะครับในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับก็เกมนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่ สำคัญประจำซีซั่นเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับทางฝั่งของคิโรนานะเพราะว่าถ้าสมมุติเขาชนะทางฝั่ง เรอัลมาดริดไปได้นะครับวันนี้คือน่าจะเป็นที่1ไม่ยากนะสำหรับ คิโรนานะครับในวันนี้ได้ rate มาที่125ด้วยมองว่าผ่านแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเชียร์ในคู่นี้ให้มองไปที่คิโรนาตัวเดียว125วันนี้ไม่หูก็เต็มครับผมขอการันตี confirm ให้ได้เลยแล้วถ้าอยากได้ชุดโครงการแบบเด็ดๆเดียวๆแบบเจ๋งๆนะครับตามไปที่หน้าช่องได้เลยจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์นะครับขอฝากไว้ที่เท่านี้แล้วกันนะครับในวันนี้นะยังไงใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดหัวใจฝากกดบันทึกโพสต์แล้วก็ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับแล้วก็แนะนำกันเข้ามาในกลุ่มครอบครัวของผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ